ในโลกคู่ขนานเนี่ยเราอาจจะเลือกที่จะอยู่เมืองนอกต่อก็อาจจะย้ายประเทศพอไม่เจอพี่เหว่งก็จะไม่มีเทพลีลาและอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เจอแฟนด้วยไม่ใช่แฟนภรรยา
อีตาปองในโลกคู่ขนานฝั่งที่ยังทำร้านเหล้าอยู่ตอนนี้อาจจะโคตรรวยเลยก็ได้นะไม่ได้แบบว่าเป็นนักดนตรีฟรีแลนซ์
โอเคสวัสดีครับทุกคน work from home ครับก็เลยต้องถ่ายคลิปใครถ่ายคลิปมันอย่างนี้
เชื่อเรื่องทฤษฎีโลกคู่ขนานไหมจริงๆถ้าเกิดว่าให้คิดเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์อะเรื่องทฤษฎีโลกคู่ขนานนะเราไม่ควรตอบว่ามีหรือไม่มีเพราะว่ามันยังพิสูจน์ไม่ได้เราควรจะตอบว่าไม่รู้แต่ถ้าถามว่าเชื่อไม่เชื่อผมก็เลือกที่จะเชื่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุกกว่าไม่เชื่อแค่นั้นแหละ
ไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่ว่าปกติก็ เคยคิดเล่นๆบ่อยๆว่าถ้าเกิดว่ามันมีอีกโลกนึงแล้วมันมีตัวเราอยู่ในนั้นน่ะที่แบบเลือกทางเดินชีวิตที่แบบไม่เหมือนเราตอนเนี้ยชีวิตเรามันจะเป็นยังไงวะก็เคยคิด เล่นๆอยู่บ่อยๆเหมือนกันคิดว่าทุกคนน่าจะเคยคิดแบบนี้เช่นกัน
จริงๆตอนนั้นเลือกไว้2อันก็คือเลือกที่จะไปต่อปวช วิศวะที่เทคนิคพระนครเหนือผลสุดท้ายก็ไม่ติด <laughs> พยายามแล้วแหละแล้วก็ไม่ติดก็เลยกลับมาวิทย์คณิตถาปัตย์ที่เทพศิรินทร์เหมือนเดิมช่วงมัธยมปลายเราก็จะแบบใช้ชีวิตอยู่กับแบบ2อย่าง1คืออยู่ที่ชมรมศิลปะรอไปประกวดก็คือไม่เข้าเรียนนั่นแหละเวลาที่เหลือก็เอาไปนั่งซ้อมกีตาร์เรียนน้อยมากเลยเอาจริงๆตอนช่วงมัธยมเกรดแล้วเอาตรงๆเลยก็คือแย่ได้แค่ผ่านอะเทพศิรินทร์นี่ผ่านมาด้วยเกรด 2.0 คือเฉียดเป็นเฉียดตายจริงๆมันไม่ควรจะ 2.0 ด้วยซ้ำแต่อาจารย์นะคือแบบเขาเห็นใจอ่ะเราไม่ผ่านสักทีอะไรเงี้ยแล้วดันๆให้มันผ่านมาอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าเด็กชายคู่ขนานนั้นถ้าไม่ได้อยู่ที่เทพศิรินทร์แล้วไปอยู่ที่พระนครเหนือผมคิดว่าตอนนี้เขาคงมีความทุกข์มากอ่ะผมคิดว่าตอนนี้เขาอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะเขาฝืนตัวเองขนาดนั้นอ่ะเขายังไปต่อได้อ่ะแสดงว่าเขาก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนต่อสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบสูงมากนะผมคิดว่าหน้าที่การงานเขาก็คงจะดีเหมือนกันแหละเขาคงผ่านไปได้อาจจะดีกว่าไอ้ปิงปองที่อยู่โลกนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าผมไม่แน่ใจเลยว่าปิงปองที่โลกคู่ขนานโลกนั้นเขาจะมีความสุขหรือเปล่านะ
ผมเรียนอยู่ที่เมืองนอกที่นั่น ไม่มีเลือกสายนะไม่เหมือนของไทยนะที่แบบเลือกสายวิทย์สายศิลป์ภาษาอะไรศิลป์คำนวณอะไรเงี้ยไม่มีเขาให้เลือกวิชาไปเลยวิชาที่เราชอบอยากเรียนอะไรก็เลือกไปโดดเรียนบ่อยครับจำได้ว่าด้วยความที่โดนบังคับไปเลยมีฟีลลิ่งของการต่อต้านสังคมที่นั่นอยู่ระดับหนึ่งเราไปถึงเราก็เข้าโรงเรียนไปเราสูบบุหรี่เลยสูบบุหรี่หาห้องสูบบุหรี่ในโรงเรียนอะมีเรื่องกับชาวบ้านมีเรื่องต่อยตีแล้วก็โดนตำรวจจับบุกมาที่ห้องเลยซึ่งที่นั่นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โดนตำรวจจับแล้วก็ขึ้นศาลไปเลย เราไม่บอกพ่อแม่ที่ไทยเราก็ต้องเริ่มทำงานหาเงินเพื่อมาจ่ายค่าปรับจำได้ว่า เรากับพี่ชายเราต้องตื่นตีสี่ตีห้าแล้วก็เอาเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าพวกเราเองเนี่ยไปขายในตลาดเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าปรับแล้วก็ทำงานร้านอาหารไทยซึ่งมันก็ผิดกฎหมายนะเพราะว่าด้วยวัยเราตอนนั้นนะมันทำงาน ไม่ได้มันไม่มี work permit คนต่างชาติในวัยมัธยมเนี่ยทำงานไม่ได้เราก็แอบไปทำบางทีแบบตำรวจมาก็หนีออกหลังร้านอ่ะเหมือน หนีตามกาลิเลโออ่ะไม่รู้เคยดูเปล่าท่อนนั้นอ่ะที่มันหนีเป็น feel นั้นเลยอ่ะผลการเรียนก็แย่ครับเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียนอย่าเรียกว่าไม่ตั้งใจเรียกว่าไม่เรียนดีกว่า เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผลการเรียนที่ออกมาก็คือ 28.5% ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือเต็มร้อยนะครับเข้ามหาลัยที่ไหนไม่ได้เลยนะครับที่นั่นในโลกคู่ขนานนอกเราจะเรียนอยู่ที่ไทยซึ่งแน่นอนเราก็คงเลือกสายศิลป์ภาษาเพราะว่าเราจะหลีกเลี่ยงพวกวิชาการเลขอะไรทั้งหลายให้มากที่สุดชัวร์ครับถ้าอยู่ไทยต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆคงเละกว่าเดิมครับคืออยู่เมืองนอกก็เละแล้วแต่ในโลกคู่ขนานเนี่ยน่าจะเละกว่าเดิมด้วยความที่มันอาจจะไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราโตขึ้นนะสมมติว่ามีเรื่องต่อยตีกับชาวบ้านในโลกคู่ขนานเนี่ยอยู่ที่ไทยใช่ไหมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่ากับที่นั่นไงที่นั่นคือหนักเลยอะเละเทะเลย เรียนห่วยแน่นอนไม่ต้องสืบเลยเพราะตอนมัธยมต้นเนี่ยเราได้เกรด 1.28 คงเป็นเด็กที่รู้สึกกระจอกคือรู้สึกเองนะว่ากระจอกมากๆคนหนึ่งด้วยความที่เราเรียนห่วยแล้วก็สังคมมันก็ตัดสินก็ว่ามันเป็นเด็กกระจอกนะเด็กห่วยนะ เราเข้าไปในมหาลัยเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเจอสิ่งที่เราชอบแล้วนี่หว่านี่คือสิ่งที่เราอยากเรียนอ่ะเราเลือกเรียนมัลติมีเดียดีไซน์ในปริญญาตรีครับตอนนั้นเราก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ทำงานเป็นนักร้องอยู่ในผับประมาณที่ละ2วันแล้วก็เรียนไปด้วยตั้งใจเรียนมากๆใช้คำว่ามากๆเลยอ่ะเราทำงานตลอดเลยด้วยงานมันก็เยอะนะเกรดที่ออกมานะครับก็คือเราได้ 90% ขึ้นไปอ่ะซึ่งมันเป็นเกียรตินิยมที่นู่นก็คือมันไม่มีอันดับเราคิดว่าเป็นบทสรุปของวัยนี้ที่เราชอบ เรารู้สึกว่าเราไม่กระจอกแล้วเรารู้สึกว่าเรา ได้ทำสิ่งที่เราชอบแล้วเราทำมันได้ดีในโลกคู่ขนานเนี่ยสมมติอยู่ไทยเราเดาเลยว่าเราก็จะเรียนเวนี้เหมือนกันไม่กราฟิกมัลติมีเดีย ดีไซน์หรือว่าโฆษณามันจะเป็นทรงเนี้ยมันจะไม่มีที่แบบเรียนเลขอยู่เรียนวิทยาศาสตร์อยู่ในโลกคู่ขนานใดๆทั้งนั้นไม่มี สิ่งที่รู้สึกคือทำได้ดีเหมือนกันแน่ๆเพราะว่ามันคงไม่ได้ต่างกับโลกแห่งความเป็นจริงนะคือสุดท้ายพอเข้ามาอะไรปั๊บเราคงเลือกเรียนแขนงเนี้ยที่เราพอเราเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมัน เราก็ตั้งใจทำมันก็คงจะทำได้ดีเหมือนกันนะคิดว่าได้เกรด4นะคิดว่านะ แต่ว่าที่ต่างกันในโลกคู่ขนานเนี่ยเราคงเรียนอย่างเดียว เราไม่ได้ทำงาน เราคงยังเป็น ยังเป็นเด็กอยู่อ่ะยังเป็นเด็กที่แบบไม่ได้มีความรับผิดชอบในตัวเองขนาดนั้นน่ะขนาดเท่าที่อยู่เมืองนอกอ่ะ
ตอนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยผมเลือกครุศาสตร์เอกศิลปะศึกษาที่จุฬาที่เลือกเพราะว่าเรื่องคะแนนก็เรื่องหนึ่งก็คือมันมีความเป็นไปได้ที่เราจะสอบติดตอนที่เรียนก็เหมือนเดิมสนใจการเรียนน้อยไปสนใจดนตรีซะเยอะซึ่งตอนนั้นเราก็รู้ตัวแหละหนึ่งด้วยคือใจเรามันไปอยู่ที่ดนตรีมากกว่าแล้วก็เริ่มทำร้านเหล้าแล้วก็เริ่มทำงานแล้วเริ่มร้องเพลงเริ่มร้องคอรัสเริ่มเป็นทำงานเบื้องหลังแล้วอะไรเงี้ยก็เลยจบที่ drop เรียนไปเรื่อยๆ drop ไป drop มาแล้วก็ทิ้งมันไปนั่นแหละเพราะไม่มีเวลากลับไปเรียนเรียนไม่จบถ้าตกลงว่าไม่ทำร้านเหล้าไม่เล่นดนตรีแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนจนจบตอนนี้ก็อาจจะเป็น art di อยู่ที่ไหนสักที่มั้งหรืออาจจะเป็นครูสอนศิลปะมันก็โอเคนะถ้าคิดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้แย่นะมันไม่ใช่สิ่งที่ชอบที่สุดเท่าดนตรีแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขกับมันได้เหมือนกัน
พี่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่พักหนึ่งทำแอนิเมชันนะครับคราวนี้เราทำไปสักพักเราก็ตัดสินใจที่จะกลับมาเมืองไทยเราก็สอดส่องหางานในไทยนะครับแล้วก็เจอบริษัทของพี่เหว่งที่ทำอยู่กับเพื่อนเขาตอนนั้นนะก็ทำโปรเจกต์ก้าวสาตาอยู่ก็ทำให้ได้รู้จักกับพี่เหว่ง ทำอยู่ประมาณ4ปีก็สนิทกันนะครับหลังเลิกงานก็ดื่มกันตลอดพอจบโปรเจกต์ก็มาทำ เทพลีลาในโลกคู่ขนานเนี่ยเราอาจจะเลือกที่จะอยู่เมืองนอกต่อก็อาจจะย้ายประเทศด้วยสายงาน CG หรือ Animation ส่วนใหญ่เขาจะย้ายประเทศไปเรื่อยๆในโลกคู่ขนานเราเชื่อว่าต่อให้เราเลือกอยู่เมืองนอกต่อแต่ในที่สุดเราก็จะกลับไทยอยู่ดีเพราะเรากลับไทยด้วยเหตุผลที่ว่าครอบครัวเราอยู่ที่นี่ในโลกนั้นเราคงกลับไทยอยู่ดีแต่ว่ากลับช้าหน่อยนั่นหมายความว่าเราจะไม่ทันโปรเจกต์ก้าวสาตาพอเราไม่ทันโปรเจกต์ก้าวสาตาเราก็ไม่เจอพี่เหว่ง พอไม่เจอพี่เหว่งก็จะไม่มีเทพลีลาและอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เจอแฟนด้วยไม่ใช่แฟนภรรยา เราไม่เคยมีความคิดจะเปิดบริษัทอะสุดท้ายมันเป็นไปได้ว่าเราอาจจะก็กำลังทำ CG อยู่ในบริษัทไหนบริษัทหนึ่งที่ไทย
ช่วงนั้นน่ะคือเริ่มรู้สึกว่าเราท้อมากแล้วอะกับการทำร้านเหล้าเพราะว่าเราทำร้านเหล้ามาตอนนั้นมันคือ16ปีแล้ว16ปีที่อยู่กับชีวิตร้านเหล้าแล้วเราก็เหนื่อยอะเหนื่อยกับมันอะเรารู้แล้วว่าเรายังไงเราก็ยังชอบดนตรีที่สุดอยู่ดีอะตอนนั้นก็ตัดสินใจเลิกที่จะทำร้านเหล้าแล้วก็ไปบวชเสร็จแล้วก็กลับมาทุ่มเทกับดนตรีใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มกลับมาสตาร์ทด้วยการเป็นนักดนตรีกลางคืนใหม่ก็เป็นนักดนตรีกลับมาทำวงทำนู่นทำนี่จนมาทำช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับเพลงป๊อปไหมตอนนี้เหรอก็คงจะ ยังทำร้านเหล้าอยู่แล้วคงลำบากมากเลยอ่ะเพราะว่าทั้งเรื่องสภาพสังคมในปัจจุบันด้วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรด้วยตอนนี้คงเป็นช่วงชีวิตที่ทุกข์มากอะเนาะแล้วคงอิจฉาเพื่อนๆอะหลายๆคนที่เขาเป็นนักดนตรีที่เขาแบบเขาได้ออกไปโลดโผนในยุทธจักรอะ <laughs> แล้วคงมองเขาด้วยความแบบ อิจฉาอิตาปองในโลกคู่ขนานฝั่งที่ยังทำร้านเหล้าอยู่ตอนนี้อาจจะโคตรรวยเลยก็ได้นะไม่ได้แบบว่าเป็นนักดนตรีฟรีแลนซ์ที่แบบทำงานลุ้นกันทุกเดือนแบบนี้ก็ได้ใครจะรู้
แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบที่เราสมมุติอะว่าถ้าเราไม่เลือกทางนี้ตอนนี้เราจะเป็นยังไงถ้าเราไม่เลือกทางนั้นตอนนี้จะเป็นยังไงใช่ปะความจริงเราไม่รู้หรอกถ้าเราเลือกอีกทางหนึ่งมันอาจจะแย่กว่าปัจจุบันเยอะๆมากก็ได้อะซึ่งพอเราเลือกไปแล้วอะมันอาจจะแก้ไขได้ ทันหรือบางอย่างอาจจะไม่ทันแล้วคือสิ่งที่ทำได้ก็คือก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ พี่คิดว่าเส้นทางมันพามาตรงนี้แล้วอะหมายถึงชีวิตเรามันพามาตรงนี้แล้วอะก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าทำปัจจุบันให้ดีเพื่อให้อนาคตดีกว่า
ถึงแม้อีกทางแยกนึงมันอาจจะดีกว่าก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเรามาถึงวันนี้ได้เราก็เป็นสิ่งที่เราเลือกเองแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแก้ปัญหากันมาเองนะครับอย่างน้อยๆก็จงภูมิใจว่าเรายืนอยู่ถึงวันนี้ได้เนี่ยเก่งมากเลยนะคุณพยายามได้ดีมากเลยนะที่มาถึงวันนี้ได้อะไม่ว่าทางแยกจะมีอะไรยังไงแบบไหนแล้วแยกมาแล้วเจอปัญหาหรือว่าเลือกทางที่มันดีกว่าอีกทางไม่ได้ก็ตามยืนอยู่ตรงนี้ได้ พยายามได้ดีมากเลยทุกคน
เทพลีลา เทพลีลา